สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นมจอยซื้อไก่เขาสวนกวางมาฝาก
ว้ายสิ ปาดไก่เขาสวนกวางโอ้
ฮ้อนๆนี่อุ่นฮ้อนๆเลยมันน่ะ
ยฮ้อน เจริญเจริญเด้อนั่งเด้อโอ้ยจึงจะจะไป ไปขอนแก่นก็มีเนี่ยมาฝากน้องจอย
นี่แหละ
เลิศ
เสียบเด้อไก่ย่างเขาสวนกวางเอามาฝาก
แม่แม่เอากินกินกินไปแล้วกิน
อุ้ย นมจอยไปเฮ็ดงานยังมั้ง
หกโมงค่ะ
ทุกคนบอกว่าคิดถึงนมจอย
คือกันนั่นแหละโอ้ยแฮงขึ้นฮอดเด้อโอ้ยบ่ได้นั่นน้ำจอยก็อยู่จังซี่ล่ะเบิ่งแหน่เบิ่งเนี่ย
บ่ นมจอยพี่น้องอันนี้บ้านนมจอยนะคะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้าง
ข้าเพิ่นไปเบิ่งห้องนอนน้องจอย
บ่อน บ่หกตัว
ว้ายหกหลายหกหลายหกของเบิ่งเลย
นะพี่น้องเบิ่งนมจอย ห้องนอนนมจอย ห้องนอนคนโสดนะคะเจ้านายว่าสิติดแอร์ก็สิมาสิงสถิตอยู่นำนมจอยดีล่ะ พี่น้องเบิ่งอัน บ้านนมจอยเป็น ติดทุ่งนาเลยค่ะ กล้วยก็ได้กินดี อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ แล้วก็เป็นวัดป่าพี่น้องแล้วก็เป็นเมม บ้านนมจอยบ่อึดแต่แนวกินค่ะบ่ว่าสิเป็นผักขี้เหล็ก กล้วย เป็นผักเขียบกำลัง เป็นหมาก นมจอย ได้บ้านเลขที่ใหม่แล้วว่าซั่น
ได้แล้ว
อยู่ไสบ้านป้ายไป
ป้ายว่าได้ได้ได้บ้านเลขที่ห้าห้าห้าทับสอง
อืม ห้าห้าห้าทับสอง
นั่นแหละ สวยคืออย่างนี้สวย
เลขสวยมาก
เลขสวยค่ะ มันดูกับเขา
อืม
ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ
ผู้ใดสูบนมเองเฮ็ดเองบ่
แมน อันนี้หมกปลาซิว
ว้าว
คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะโอ้ยไป
อืมพี่น้อง
เออ
ว้าว โอ้ยผัก
กำลังว่าจะกินเลยกินว่า
เก็บผักมาหลายๆ
มามากินแบบนี้ เป็นไง
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำนมจอย
ว่ากินของต้องจะตื่นขึ้นกัน
นมจอยก็จะว่าจะไปทำงาน
เบิ้งเขาด้วยเบิ้งเขาด้วยหนึ่ง
อืมเต็มกองอะยะพี่น้อง
แอบยาอยู่
มึงดูกูนะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ
อืม มาเด้อค่ะพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวาง อืม อุ่นห่อนๆเลยแซ่บ ฮะ
เขาเอาวะ
เอามาโหลด
แก่เนาะ
พี่น้องมกมกปลาซิวพะนะอู้ยมึงดู หมกปลาซิวแล้วก็ ซุปหน่อไม้ส้ม อู้น่ากินเยอะแยะเลยค่ะ
หมอปลาซิวร้านสาวได้มาให้น่ะ
อืม
ร้านสาวบ้านน่ะ ร้านใต้เพิ่นได้
อันนี้ผัก
ร้าน
ดอกอัญชัน ปลูกเอง
ครับคือหันนี่กระปูเองแล้วกัน
แล้วก็ผักกระถิน เกษตรแล้วก็ผักอันเอียงก็เอิ้นมะ
ดอกอัญชันแล้วก็ดอกตูม
ตูม มาเด้อค่ะกินข้าว อื้อพี่น้อง ไก่ย่าง กรอบคัก อืม
มาเด้อมาเด้อตรงไหนหิมะมากินน้ำเขาน้ำกัน
เออพี่น้อง
อืมเจอแล้วอืม
น้องใจกินยั่วๆด้วย กินอ่างด้วย
อืม
สิกินคือจังหนังกินเลยไหม
แซ่บแซ่บครับ
มันแห้งพุ่นเนาะ
มันแห้งว่ามันแห้งแล้วมันแซ่บ
บ่
อืม
มันกรอบ
อืม อืม
ก็ลองกินมัน พุ่นน่ะ
อืม
หมกปลาซิว พี่น้องทางต่างประเทศเพิ่น ก็สิอยากนำเด้เนาะเพราะว่าบ้านๆของเราจั่งซี้เพิ่นหายาก
พี่น้องทั้งต่างประเทศ บ่มีแล้วเนาะหมูปลาซิวอยู่พุ่นมันมีอยู่เหรอ
เออ สิมีแต่ปลาใหญ่ล่ะมั้งปลาซิวบ่มีดอก คิดว่า ข้าวข้าวเหนียวกับ
ฮ้อนๆอยู่
พี่น้องเบิ่ง
กินเนี่ยกินนี่โซแซ่บเลยแล้วกินเป็นแซ่บแต่อยู่เมืองนอกก็ใช้กินก็กินอาหารลาวเลย
อืมเดี๋ยว คุยคำใหญ่ๆโตๆลูกโดด
ซุปหน่อไม้ส้ม
อืม
อืม
นมอันนี้มันเป็นจั่งใดเนี่ย
ครับ
มันเป็นรสชาติจั่งใด
อืม
มัน
อืม
อืม <laughs>
แต่ว่ามัน ไปบำรุงลำไส้เนาะ
บ่
ก็จะหอบปวดปากนั่นล่ะมันเป็นยาสมานแผลสินะ
อืม มีประโยชน์หลายอย่าง
อืม
ไปยังก็มักผมก็ได้บ่
แม่น มันเป็นสมุนไพรอะดอกอัญชัน
อันนี้ก็ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง คำใหญ่ๆ
ซุปเองเด้อหั่นน่ะ
อืม
อืม
บ่ได้กินง่ายๆเด้อคันบ่ได้ผ่าน
อืม
<laughs> คันบ่ได้ผ่านเขาสวนกวางบ่ได้กินง่ายๆ
แม่นอีหลี ขึ้นชื่อลือนามหลายเนาะ
อืม
แซ่บมันแห้งมันบ่นั่นน่ะบ่คือไก่ย่างของ บ่พอ อาจสิว่าของไก่ย่างวิเชียรบ่แซ่บของวิเชียรก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันคนละรสชาติ
มันเป็นอีก รสแบบ
อืม
คนละรสอันรสชาติ น่ะ หนังกรอบๆค่ะพี่น้อง
ไก่ย่างวิเชียรมันสิเป็นนิ่มๆนี่มันสิแห้ง
มื้อคืนโยโกเอิ้นมากินอั่น ตำบักหุ่ง ก็เลยมากินนำเพิ่นมื้อคืน
อยู่ไสยก
ถามหานมจ่อยอยู่
ยกโกสะ
อยู่นี่แหละ
นั่งมัน
เอานางมาขึ้นอยู่นี่เด้
คือเนี่ย
แม่นกับยายเขียว
เอาอีเขียวลงจากพุ่นจ้ะ โอ้ยเนาะ
อันนั้นก็มาอยู่นี่เด้แค่ที่
เตี้ย
อืออยู่นี่ก็อยู่นี่จ้ะ ที่สำนักงานน่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวขากล่องมา
แล้วว่าไปเห็นนั่งเป็นไรเนาะทุกทีเนาะ
แม่น โอเคค่ะพี่น้องเราขออนุญาตกินแซ่บๆกันเด้อ
กินข้าวกันเด้อเห็นมา
ค่ะกินมื้อเดียว
คุณฮอดคิดถึง
เพิ่นบอกว่า
ดีใจแล้ว
คิดฮอดนมจอยเนาะว่าซั่นบ่เห็นนมจอยโดนเก๋ก็ไปซ้อมรำค่ะพี่น้อง
นั่นล่ะ
หันมาก็ได้มาหานมจอย
น้ำตาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่อยู่แบบพอเพียง อยากไปหมอลำอิหยังนี่ลูกบ่ให้ไป
<laughs> มันเมื่อยในการเดินทาง
อืม
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย